สวัสดีครับ ได้มาพบกันอีกแล้วนะครับ ในวันจันทร์วันนี้ เป็นไงคุณสบายดีไหมครับ ส่วนผมก็สบายดีทุกวันนั่นแหละครับ มีความสุขกายสุขใจ สุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ดีทุกอย่างนะครับ มีความสุขความสำเร็จตามอัตภาพนะครับ วันนี้ผมอยากจะมาชวนคุณพูดคุยในเรื่องธรรมะธรรมโมอีกเหมือนเดิมนั่นแหละ คุณอยากจะฟังไหมครับ ผมอยากจะถามคุณว่าภิกษุณีคนแรกเนี่ยชื่ออะไร คุณพอจะรู้จักไหมครับ นางภิกษุณีคนแรกก็คือพระนางมหาประชาบดีโคตมีนะผู้ผู้ที่เป็นแม่เลี้ยงของพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยแหละ แม่เลี้ยงหรือแม่นมของพระพุทธเจ้าของเรา ตั้งแต่เจ้าชายสิทธัตถะยังยังเล็กๆอยู่นะครับ พ่อแม่จริงๆนั้นก็คือพระนางสิริมหามายา สิ้นพระชนหรือตายตั้งแต่ประสูติเจ้าชายสิทธัตถะได้เจ็ดวันนะครับ แม่ก็ตาย พระเจ้าสุโธทนะก็แต่งตั้งให้นางสิรินางนางมหาประชาบดีโคตมีผู้เป็นน้องสาวของพระนางสิริมหามายา ผู้เป็นแม่จริงๆนั่นนะครับ มาเป็นมเหสีและก็เพื่อเลี้ยงเลี้ยงดูเจ้าชายสิทธัตถะต่อไป เมื่อพระเจ้าสุโธทนะสิ้นพระชนคือตายไปแล้ว พระนางนี้ก็อยากจะขอบวชอยากจะออกบวชเป็นนางภิกษุณี พระพุทธเจ้าก็ไม่อยากให้บวช เพราะว่าพระผู้ชายนี่นะ แล้วก็ผู้หญิงที่มาอยู่บวชอยู่วัดเดียวกันนี่ กลัวจะมีปัญหา เพราะพระพุทธเจ้ามองการไกลแล้วนะไม่อยากจะให้บวช แต่นางก็มาขอร้องพระอานนท์นะผู้เป็นอุปถากนี่นะขอร้องหลายครั้งหลายหนในที่สุดพระพุทธเจ้าก็ให้บวชแต่ต้องถือครุธรรมแปดประการนะคือครุธรรมคือธรรมหนักแปดประการจึงจะได้บวชนางนี้ก็ยอมรับพระพุทธเจ้าก็ให้บวชบวชเป็นภิกษุณีโกนผมแล้วก็ใส่ผ้าเหลืองเหมือนกับพระนี่นะมีจีวรมีอะไรเหมือนพระเขาเรียกว่าพระผู้หญิงนั่นแหละภิกษุณีต้องรักษาศีลมากกว่าพระนะถ้ารักษาไม่ได้ก็บวชไม่ได้รักษาศีลสามร้อยสิบเอ็ดข้อพระสงฆ์นี้มีศีลแค่สองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อนะภิกษุณีมีศีลสามร้อยสิบเอ็ดข้อนางก็ยอมรับทำไมจึงให้ศีลรักษาศีลมากกว่าขนาดนี้เพราะว่าผู้หญิงนั้นบวชเข้ามาแล้วมันจะมีปัญหาก็เลยให้รักษาศีลมากๆจะรับได้ไหมนางก็บอกว่ารับได้ก็ให้บวชนะเมื่อบวชมาแล้วก็เป็นผู้ปฏิบัติดีจนได้บรรลุเป็นพระอรหันต์นะและก็เป็นนางภิกษุณีคนแรกด้วยเป็นมีสำนักสำนักภิกษุณีก็คือของพระนางมหาประชาบดีพระนางมหาประชาบดีโคตมีนี่แหละผู้เป็นแม่เลี้ยงแม่นมของพระพุทธเจ้านี่แหละ ต่อจากนั้นมาผู้หญิงจะบวชก็ต้องมาบวชในสำนักของ ภิกษุณี และก็บวช สำนักของพระสงฆ์ด้วย คือบวชสองครั้งนะภิกษุณีนะบวชกับภิกษุณีด้วยกัน แล้วก็บวชบวชบวชกับพระสงฆ์อีกจะเป็นอย่างนั้นจะยากหน่อย เพราะฉะนั้นหลังจากที่พระเจ้าปรินิพพานแล้วห้าร้อยปี นางภิกษุณีก็หมดไปจากโลกนี้เลย แต่ทุกวันนี้ก็มีฟื้นเข้ามาอยู่ แต่ถึงจะฟื้นขึ้นมาแล้วก็ไม่ ไม่เรียกว่าเป็นภิกษุณีที่ถูกต้องตามพระวินัยนะ เพราะว่าหลังจากที่ปริหลังจากพระเจ้าปรินิพพานไปแล้วก็ไม่มีใครบวชต่อ ทั่วในโลกนี้นะทั่วโลกนี้นะไม่มีใครบวชต่อก็เลย ยกเลิกไปเลย แต่ระยะหลังๆนี้ก็ ในประเทศไทยก็เห็นมี บวชเป็นภิกษุณีอยู่ก็ไม่รู้ว่าจะไปทำยังไง จึงจะบวชได้เพราะภิกษุณีหมดไปแล้วจะมาบวชสองครั้งกับภิกษุณีด้วยกันและก็มาบวชกับพระด้วยกันมันคงจะไม่ได้ อันนี้คือความเป็นมาของ เอ่อประวัติของนางภิกษุณีนะเพราะในสมัยพระพุทธเจ้านั้นเขาเรียกว่าภิกษุ เอ่อ ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกามันจะมีสี่เหล่าอย่างนี้นะ แต่ก่อนสามเณรก็มีอยู่แต่ทุกวันนี้ภิกษุณีหมดไปแล้ว นะถึงจะบวชขึ้นมาก็ไม่ถูกต้องตามพระวินัย เพราะฉะนั้น ในเหล่า พระสงฆ์ หรือพุทธบริษัทสี่นะนะมันจะมีภิกษุ ภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาสี่อย่างนี้ แต่ทุกวันนี้ภิกษุณีหมดไปแล้วก็คงจะใช้สามเณรแทนเพราะสามเณรมีแต่สมเด็จเจ้าก็มีนะ เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวผมจะพูดถึงเรื่องสามเณรคนแรกนะอันนี้พูดถึงเรื่องเรื่องภิกษุณีคนแรกก่อนนะ พระสงฆ์รูปแรกก็พูดมาแล้วนะสำหรับวันนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้สวัสดีครับสวัสดีครับ